ห้ามขำ สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับผมการเอง ส่วนนี้น้องขนมจีนนะครับ อันนี้พี่คิม
เราจะทำคลิปที่สนับสนุนโดยกูกูควักเงินซื้อเอง
นึกว่าจะมีคนมาสนับสนุนคือว่าไปเจอเครื่องดื่มนี้มา
มีไม่มี
Strong Zero pepsi เป็นยังไงฮะ
ทำไมมึงไม่เอาชื่อแบรนด์มาพูดขึ้นก่อน
เพราะเขาไม่ได้จ่าย
เห็นไหมฮะ เขาจะเขียนเอาไว้ฮะว่าห้าจุดศูนย์จี
ห้าจีวี
วี ซึ่ง จี วี เนี่ยย่อมาจาก อะไรวะ เขาจะอัดแก๊สเข้าไปปริมาณมากกว่าปกติอยู่ห้าเท่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเราเลอเนี่ยมันจะดังมาก
คือลมมันจะเยอะ
พี่คิมไม่เข้ากล้องเลย
กินเหมือน coke ทั่วๆไป อันนี้คือแช่เย็นไว้แก๊สมันจะหนักกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ นี่แช่เย็นไว้คืนหนึ่ง
อือหือ
เป็นรายการ
มันเป็นยังไง
อือหือแสบปากอ่ะเหมือนกินอะไรที่เผ็ดมากอ่ะถ้าเป็นร้อนในเนี่ยอย่ากิน
จริงเหรอมันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
แสบมาก เป็นไงเป็นไง
เป็นไง
มามามาซานซาน
เข้ามาดิ
โอ้โหกินไม่มีความเป็นผู้หญิงเลยรีวิวด้วยความซื่อสัตย์
ก็เหมือนเดิมอะ
เหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมไม่เหมือน
สร้างกว่าเดิมนิดเดียวเปลืองตังค์โง่
เอา
กินแล้วอมในปากเลยมันเจ็บๆนะ
ไม่ใช่กลืนเลยอ่ะอมอ่ะอมอมอมแป๊บนึงอ่ะ
เออ อม
อือหือ
โอ้ย acting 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 โอ้โหเป็นพวก acting เก่ง acting
แสดง
โอ้ยเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวเรากินให้หมดแล้วเดี๋ยวรออีกสิบนาทีแล้วเดี๋ยวมาถ่ายต่อ
พอมันไม่ถึงสิบนาที
ขึ้นคำเตือนขึ้นคำเตือน
ว่าละคุยกันก่อน
เดี๋ยวนะ
ไอ้เลออะไม่ว่าหรอกแต่ไอ้น้ำที่ออกมาด้วยเนี่ยอะไร
ความขำ
คือเราจะเลอแต่ห้ามขำใครขำออก
อ่า ใครขำตี
โอเค
มาแล้ว
ขำทำไมเนี่ย
กูไม่ได้ขำกูยังไม่ได้ขำตีกูทำไมเนี่ย
อ๋อ
กิน
มันยิ้ม เดี๋ยว
เอ้ายิ้มอีกแล้ว เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ในกล้องอะในกล้องอะไม่ได้ยินหรอกแต่เมื่อกี้ที่มันเลออะมันเป็นน้ำอะ
ผมว่าถ้าพี่คิมมาทีมันต้องหนักมาก ต้องเป็นพายุแน่
ตกใจอะไรวะ
พูดอะไรนะ
ฮะ
เออเสียงวิ่งวิ่งวิ่งรู้สึก
เอา กู
ๆเอายิ้ม
เหมือน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
เป็นไงผีอื้อไหม
หูหู
อ๋อ
โอ้ยเหี้ย มีใครตีมันโอ้
กูหยุดไม่ได้ โทษนะ ขอหน่อย มีคนยิ้ม ผีอู้ไปข้างนั่น
หูอื้อ
โอ้
เอาก่อนเลย
เอาดนตรีอีกเอาดนตรี
เออ เราจบการรีวิวเพียงเท่านี้มันน่าจะน่าเกลียดมาก ครับฝากข้อคิดไว้นะครับว่าการเลอเนี่ยเป็นการละลายพฤติกรรมที่ดีแต่อย่าทำต่อหน้าผู้ใหญ่
คนเลยอย่างมีกาลเทศะนะฮะ
ดูมีสาระมากๆ
ใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วดูรวม
แล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน
ๆแล้วก็อย่าลืมนะครับกระทืบไลค์ให้มันถึง
ไม่ใช่แต่อย่าไปรออีกช่องหนึ่ง
อ๋อ
กระทืบไบรท์
ทำคลิปอย่างเงี้ยมันน่าเกลียดเกินไปเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำให้มันสร้างสรรค์กว่านี้โดยการที่เราจะจบเป็นเพลง อี ดี เอ็ม จากซาวที่เราทำไปเมื่อกี้ครับ
อ้าวว่าไงสายเรอ คือเราจะเลย คือเราจะเลย คือเราจะเลย